พื้นที่ภายในศาลาการเปรียญวัดเนินปอ ตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ถูกปรับเปลี่ยนทำให้ดูแปลกตาจากศาลาการเปรียญโดยทั่วไป มีทั้งโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์การเรียนของนักเรียน กลายเป็นห้องเรียนชั่วคราวสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2-3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนวัดเนินปอ หลังจากอาคารเรียนได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัย ซึ่งโรงเรียนวัดเนินปอเปิดเรียนแบบ On Site ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2566
สำหรับตอนนี้ก็คือเราเปิดเรียน On Site ให้มาเรียนตามปกตินะครับ เราก็จะมีอาคารเรียนที่ไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้ แล้วก็มี ตึกหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับเด็กที่เรียนในอาคารเรียนที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้ครับ เราก็จะให้ไปเรียนที่ศาลาวัดเนาะเพราะว่าศาลาวัดเนี่ยเรามีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะให้เด็กๆไปเรียนตรงนั้นได้ นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนเราก็พยายามจัดการเรียนการสอนให้เด็กได้รับความรู้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามงาม ทำให้โดมอเนกประสงค์ภายในโรงเรียนวัดเนินปอ หมู่ที่ 1 ตำบลเนินปอพังเสียหาย มีผู้เสียชีวิต 7 ราย ผู้บาดเจ็บ 18 คน บ้านเรือนประชาชน 3 ตำบล 16 หมู่บ้านได้รับความเสียหาย 408 หลังคาเรือน โรงเรียนเสียหาย 2 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดเนินปอและโรงเรียนสะยายชี
ลูกเห็บตก พอลูกเห็บตก ได้ไม่นานเท่าไหร่แป๊บเดียวแหละ ลมตอนนี้มาเลย ตีมาเต็มที่เลยแถบเนี้ย ความไวของลมอ่ะมันมาหมุนก็บอกหมุน ไตหอบไปหมดเลยทุกอย่าง ที่ว่ามันหอบได้อ่ะเด็กเขามาซ้อมบอลกันอยู่ที่นี่ พอซ้อมบอลเห็นฝนมาก็มาหลบฝนอยู่นี่นี่ ที่เขาบอกกันนะมันมาหลบฝนกันอยู่นี่นี่
ธารน้ำใจหลั่งไหลจากทุกภาคส่วน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ และเยี่ยมเยียนให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุวาตภัยที่เกิดขึ้น รวมทั้งความซาบซึ้งอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์และถุงยังชีพพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรส่วนโดมอเนกประสงค์ที่พังเสียหาย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อก่อสร้างให้ใช้ประโยชน์ทดแทนหลังเดิมต่อไป
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ว่าท่านยังทรงห่วงใยประสบนิกรและมีความห่วงใยเด็กๆในพื้นที่ อันนี้ก็ถือว่า เป็น ถ้าสร้างเสร็จก็ถือว่าเป็นจุดรวมศูนย์กลางอีกจุดหนึ่งที่ว่าในหลวงทรงมาสร้างให้แล้วทุกคนก็สามารถใช้ประโยชน์ จากตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
ถึงแม้อาคารเรียนจะเปลี่ยนไป แต่นักเรียนโรงเรียนวัดเนินปอยังคงมุ่งมั่นตั้งใจเรียน ด้วยความหวังว่าอาคารที่เคยเรียนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง โดยกำหนดการซ่อมแซมคาดว่าจะแล้วเสร็จไม่เกิน 2 เดือน
พอมาอยู่นี่มันก็สบายกว่าที่โรงเรียน กว้างหลายเท่าเลย ตรงนั้นในห้องมันแบบแคบไง ในนี้มันแบบกว้าง
หนูเก็บขยะตรงนู้นแล้วก็มากวาดตรงนู้น แล้วหนูก็ไปเก็บตรงโรงเรียนตรงนู้น ครูบอกว่าต้องเรียนตรงนี้นานหน่อยเพราะว่าเขาจนกว่าเขาจะสร้างให้ใหม่
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนให้เราเตรียมความพร้อมก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งและทุกอย่างแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายแค่ไหนคนไทยจะไม่ทิ้งกันทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน